ว่าด้วยขวัญ ขวัญมา มาสุขสันต์ มาพร้อมกัน คืนเพลงเฉลิมศรี มาตุ้มโฮมโปงลางการพิธี งานสำคัญวันนี้แสนลีลา พรใดอันประเสริฐ สิ่งเลอเลิศประมวลมา ให้สุขศรีปรีดา สมปรารถนาดังใจปอง ให้มีอายุยืนนาน จิตเบิกบานมั่งมีเงินทอง ชีวิตจำเริญเรืองรอง ธรรมะคุ้มครอง สวัสดีเถิด ครับทุกคนของเราก็เป็นการนำเกียรติ
ยัมนิยตาไสสีภ สวัสดีสิทธิลาโภนะโมพุทธายะยะตายะนิยตาไสสี ปัสสวัสดีสิทธิลาโภนะโมพุทธายะ บัดนี้จะได้อำนวยอวยพรนันโมวรแก่เจ้าทั้งหลายคืออายุเป็นวพรอันที่หนึ่งขอเจ้าทั้งหลายจงมีอายุยืนยาว เราได้จักร้อยปียาพิกลพิการวันนาเป็นพระพรอันที่สอง ขอเจ้าทั้งหลายจึงมีวันนะพุทธองดุจทองท่าถึงจะแก่สลาก็ขอให้นิ่มนวลควรแก่ทัศนา สุขาเป็นพระพรอันที่สามขอเจ้าทั้งหลายจงมีความสุขกายสุขใจ ถึงจะยืนเดินนั่งนอนก็ให้เพลินไปด้วยความสุขเป็นนิพพายประเป็นพระพรอันที่สี่ ขอเจ้าทั้งหลายจงมีกำลังกายกำลังวาจากำลังปัญญาและกำลังทรัพย์ อย่าได้อาภัพเสื่อมถอยไปโลคายะเป็นพระพรอันที่ห้า ขอเจ้าทั้งหลายจงปราศจากโรคาพยาธิทั้งหลายทั้งปวงอย่าได้มาวิแววแผ่วผ่านในสกุลกายะ เรื่องคำขึ้นเกี่ยวข้างก็ว่าดีมือนี้วันนี้ สิบพมอเท่าเก่าพมอมอก็ว่าดีมือนี้วันนี้ มือนี้มันมือสันวันนี้แม่นวันดีวันเศรษฐีมุตตโศกโตกันดีแม่นโตกไม่จัน ขันนั้นนี้มันขันไม่แก้วขุนนางโตแจ้งแล้วจึงยอมา จาตุโลกอาตงหลวงกลางพวงบรมเจ้าป่าเทสากากวคุมพีทั้งหลาย จงพันภายพระพรและความกุมจงลงมากุมผงคนให้คำการคนและเดือดตอนสัพพยาตอนให้หายไป ภายในและภายนอกพัดเจ็ดไว้กว่าแสนปีบวรเวียนวิเศษตกเพชรปอมาคมมลมมผิด จงสถิตพระพรนันนี้ใส่หัวยังกายเจ้าฟ้ากวางสวรรค์ ให้ผู้ข้านี้เป็นขุนยาควรมาใต้เต่าก็มาเตรียมเนื้อเตรียมตัว สองควรหูและควรแก้มควรปากแง้มยงจาควรตาและควรคิ้วควร หิวและควรเขียน ควรเขียนแผ่นแหลมมาลายมาไม่พอแม่ควรหูควรดังดมดูกินนักนินของควรหัวใจ ควรในและควรนอกควรขอบและควรกลางควรเอวบางคงจิวควรท้องหิวและเอานม ควรผมดำดูอาจคอยจะเสินนังข่าวมาดฝ่ายมาซอยคุณขวัญ มาเยอะขวัญเอ้ยว่าถึงห้อง ขวัญเจ้าไปเดินดงคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปกดทรงอยู่ในป่าคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเที่ยวไกลไกลเขตคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปตกประเทศเมืองผีคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเกิดดอกเมียไม่คอยมามือนี้วันนี้ ขวัญมูไตทั้งบนนรหนมูเที่ยวคนมูเหี่ยวยิงสายคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้ามากลายสมสู่คอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำเหลือคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเกิดเป็นดอนทรายคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำขี้พายคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปอยู่น้ำขี้ภาษาคอยมามือนี้วันนี้ ขวัญเจ้าไปเล่นมากว่าอยู่ที่ทางหลวงคอยมามือนี้วันนี้ มามาเยอะขวัญเอ้ย อายุเฮือนพื้นแผ่นยาแผ่คงหนาเจ้าเยอะคนเอ้ย อาเยอะขวัญเอ้ยมาอยู่เฮือนพื้นแผ่นยาคามุงทีเจ้าเยอะขวัญเอ้ยมาอยู่เฮือนพื้นแผ่นน้อยแก้วแผ่นกระดาน เจ้าเยอะขวัญเอ้ย มาเยอะขวัญเอ้ย มาอยู่หนักในเหนือมาอยู่เหนือในเคียงมาอยู่หญิงเมืองไม้มาไต่เต่าสถานทองมาอยู่กองสืบสาง ถุงไฟฟ้ามูวงศาทั้งทาสีตาสาและไฟกาทั้งสร้างมาและงัวควาย ทั้งตานายและพ่อเมียทั้งเต่าแก่และคุณควร ทั้งลูกหล ปัดกอดสั่งกันมาพาขวนดาแทงแล้วถ้วยแก้วใส่กันทอง ของกินดีมีทุกอย่างเครื่องไข่ใส่ในผ้ามาลาหอมงอมเฮา ไปจักเตือนควรเจ้าให้มาเสวยมาสังเวยบานยิงพร้อมทุกสิ่งตันตาน สาตานงามยังคู่พร้อมกันอยู่ยืนยาว สมสิภาพเพียงลาดกามบำบาดเวียนพระองค์ ไอสีทรงใสแสงโพยพญาตายตกไกโลคาไหลขับจากเคาะขาดทายหักให้ไป สาพสวยไปพ้นโศกยศโยกกวางให้ทุกเจ้าคอยอยู่สวัสดี เอาวันเทิน ไสยตุภวังไสยมังคละยะถาวริวหาปุโร สัพพการังนักขียันติอุอะมุมะมุมา อายุวันโนสุขังพลังเอาไส โย ไสโย ไสโย ก็ได้เข้ามาเด้อก็ได้ ก็ได้ซึ่งนั้น ก็ได้เข้ามายักขามได้ เออถือไปหาผู้เฒ่าเพื่อนเอาผู้ให้
พระ ท่านอาจารย์สุภาพรท่านอาจารย์พิจารณา
ไม่ว่าวันพรุ่งนี้นั้นจะเป็นอย่างไร บอกเธอไว้ว่าฉันคงลืมเธอไม่ได้ คงคิดถึง